กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงสนั่นโลกโซเชียลเมื่อจู่ๆนักแสดงสาวหน้าหวานกระติ๊บ ชวัลกรได้โผล่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีที่กำลังนั่งเล่นเปียโนเพื่อฉลองวันเกิดให้กับแฟนสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ซึ่งก็มีคนดังในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาอวยพรวันเกิดให้สาวเก๋ไก๋เป็นจำนวนมาก ทว่าคอมเมนต์ของกระติ๊บกลับจุดชนวนก่อให้เกิดดราม่าจนเป็นที่ถกเถียงในหมู่ชาวเน็ตอย่างมากมาย ข้อความที่สาวกระติ๊บได้โผล่เข้าไปคอมเมนต์นั้นระบุว่าดูดีกว่าอีกคู่เยอะ อี บี ดี กะงานนี้คนเข้าไปกดไลค์กว่า แปดพัน ไลค์ หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดทัวร์ลงกระหน่ำอินสตาแกรมหลายคนเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ของเธอมากมาย บางส่วนมองว่าเป็นเรื่องของมารยาท การแสดงความคิดเห็นแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยว่าเป็นคู่ไหนก็ตาม เพราะสุดท้ายก็ถือเป็นการแซะผู้อื่นอยู่ดี ส่วนทางด้านกระติ๊บเองได้เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งว่าพี่ได้เอ่ยชื่อใครหรือยังคะ ยิ่งกลายเป็นการสุมไฟให้ร้อนยิ่งกว่าเดิมล่าสุดทางบัญชีติ๊กต็อกของผู้สื่อข่าวคนดังอย่างแจ็คเกอรีนได้เผยคลิปบางช่วงบางตอนในรายการ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า ซึ่งสาวกระติ๊บได้พูดเฉลยว่าคู่รักที่หมายถึงในคอมเมนต์ของแน็กเก๋ไก่นั้นคือเจมส์กิจเกษมและโฟกัสจีรกุล ไม่ได้หมายถึงใครคนอื่นโดยเธอเผยว่าเล่าตั้งแต่ต้นคือกำลังจะนอนก็ถ่ายไอจีไปเรื่อย เห็นแน็กก็แบบ อุ๊ยเล่นเปียโนใส่ชุดขาวหล่ออะไม่เคยเห็นภาพนี้เล่นเปียโนให้แฟนร้องเพลง Happy Birthday อันนี้รู้สึกว่าโหต่างกับเพื่อนกูเลยว่ะเจมโฟกัสหยุมหัวกันตลอดคือเมื่อวานเล่าให้เจมฟังยังเข้าไปแซวแน็กอยู่เลยเจมก็บอกเมืองพูดถึงกูเหรอทุกคนในกลุ่มเรายังเข้าใจแบบนั้นเลยอ่ะก็ไม่รู้จะขอโทษอะไรและขอโทษทำไมเพราะพูดถึงคู่เจมโฟกัสนั่นเองในขณะหนุ่มเจมเผยว่าสำหรับความคิดเห็นของเรานะสาเหตุที่ทัวร์ลงเพราะแน็กกับเก๋ไก๋เหมือนมีสองโลกนะโลกของแน็กก็จะเป็นโฟกัสเจมกระติบเข้าใจปะโลกของเก๋ไก๋ก็อาจจะเป็นตามข่าวไม่รู้อะแล้วแต่แต่บังเอิญคนสนใจคิดว่าคอมเมนต์ของคุณไปตีฝั่งนู้นนอกจากนี้แจ็คเกอรีนยังได้เสริมเพิ่มเติมในแคปชั่นใต้คลิปดังกล่าวว่าฟังกระติ๊บชวัลกรก่อนคอมเมนต์รูปแน็กเก๋ไก๋จริงๆแล้วหมายถึงคู่โฟกัสจีรกุลและเจมส์กิจเกษมเด้อไม่ได้หมายถึงใคร คือกระติ๊บเจมแน็กชาลีนางสนิทกันผู้จัดการคนเดียวกันเด้อใจเย็นใจเย็นเด้อจ้าชาวเน็ตซึ่งก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก